เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรทำตาม ส่วนพวกผู้ใหญ่ก็ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นสล็อตและคาสิโนทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์ทู อยู่กับ เว็บยูฟ่า242เช่นเคยนะครับผมวันนี้พกทุนมาที่ 30 บาท เราลุยกันเลยดีฝ่า bet แรกไปเลย 30 มีก็มีหมดก็หมด ได้ก็ได้เสียก็เสียกันไปเลยทีเดียวครับผม จังหวะนี้ช็อตนี้โล่มาก่อนครับ5แถว5กระดานครับผมไปที่150 บาทก่อนนะ จังหวะนี้ ทุนน้อยผมก็เล่นได้นะบอกก่อนเลย ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วเอ้าโบนัสมาอีกจังหวะนี้ก็มาดิครับ น้องๆขอฟันหน้าเองสักทีเถอะวะถือว่าพี่ขอละ ขอแค่ได้ฟันก็พอ เอามาดิครับ จังหวะนี้โล่ไปก่อนเลยโดนตะปบไปก่อนหนึ่งที ก็ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วก็ตบก็ตบมา สวนไปดิครับ ไม่โดน งึดเลยงึดเลยอย่างนี้งึดเลยโอ้โหโล่อีกแล้วครับ มันโหดร้ายเช่นนี้ไอ้สิงโตตัวนี้มันดื้อจริงๆนะโอ้โห สงสัยจะไม่มีดวงได้ตบสิงโตจริงๆนะครับวันนี้ <laughs> โล่3ทีเลย3ทีติดเลย ก็ไม่เป็นไรครับทุนน้อยอย่างน้อยเราก็มีมาละทุน400ละก็ กำไร400แล้วเรามีทุนได้ปั่นละ เกือบ400นะ390อีก10 บาทอ่ะ ไม่ได้หวั่นอยู่แล้ว30ไปก่อนเรื่อยๆโล่มาอีก1ทีจังหวะนี้มีแจกันช่อง3หรือไม่ ว่าจังไดโอ้โหไม่มี ก็ไม่เป็นไรก็ได้อยู่นะไม่ได้หวั่นอยู่แล้วแจกันมาต่อโล่แถว2ขอได้ไหมเราไอ้น้อง มาแถว2จริงแต่แจกันดันมาก่อน ก็ไป30 บาทเรื่อยๆไปก่อนจังหวะนี้องุ่น5ช่องกับมงกุฎครับผมมงกุฎดอกสร้อยครับ ลามไปหนังเลยทีเดียวเชียว สวยๆ90 บาทสวยๆเพิ่มเบ็ดเป็น60เลยละกัน ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วไปเด้ ก็มาเด้ครับแจกันจังหวะนี้สวยๆโลช่อง2ว่าไงต่อคอมโบหน่อยหนู เล่นลิ้นจังวะ ต่อไปต่อเราไม่กลัวอยู่แล้วไม่ยอมไม่หวั่นแม้วันจะกินมาม่าก็ต้องกินนะครับผม เล่นอะไรครับเนี่ย ไป องุ่นมาจังหวะนี้โอ้โหไปก่อนหนึ่งทีมีอะไรต่อหรือไม่มีโล่ครับโอ้โหจังหวะนี้โล่สวยๆไปครับ60 บาทจากกันแถว2ว่าไง2 คอมโบไม่เป็นไรครับผม ลดเบ็ดไปก่อน30 บาทไปก่อน เนิบๆไปก่อน60ไม่เข้า30 บาทเข้าก็ยังดี ฟันไปก่อนโล่สวยๆสิงโต มาทำไมครับมาทำไม เอาแจกันสวยๆไปโล่แถว3ว่าไง ช็อตนี้โล่แถว3ก็ยังมาครับ สวยองุ่นเคียวโฮแถว2ว่าไงครับขอร้องละ จะไม่ลืมบุญคุณเลยโอ้โห แต่2คอมโบจริงๆให้วันนี้ ไอ้ ก็มาดิไม่ท้อหรอก ไม่ได้ท้ออยู่แล้วไม่ได้หวั่น30 บาททุน30 บาทมาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นผมแนะนำให้ถอนนะแต่ถ้าเป็นผมผมจะลุยให้สุดและหยุดที่คำว่าหมดหยอกหยอกเราต้องไม่หมดเราต้องลุยไปด้วยกันเนี่ยครับ ก็มาดิโอ้โหโบนัสก็ไม่เข้าว่ะ45เลยละกัน45เลยละกันไม่เข้าก็ไม่เป็นไรคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ถ้าไม่ถึง18บวกอย่าเล่นอย่าลิลองอย่าได้เข้ามาพัวพันกับแบบนี้นะ เล่นเอาฮานะครับผมเล่นเอาฮาไม่เอาตังค์แต่ถ้าได้ตังค์ก็ดี จังหวะนี้ไปต่อเลยที่45 บาท โอเคอย่านิ่งในสองอย่านิ่ง บอกแล้วว่าอย่านิ่งจากกันไม่ลงไม่เป็นไร ก็มาเด็กครับก็มาเด็กครับลดไปก่อนเหลือ30 บาทไป ใจเย็นๆเนิบๆโอ้โหใจกันไม่ได้อีกไม่ตรงรายจ่าย60เลยละกันขึ้นราคานะ ขึ้นราคานะ สวยโล่แจกันมาสวยๆมีต่อไหม ไม่มีอะไรต่อไม่เป็นไร อะไรยังไงล่ะลดไปก่อน45 บาทก่อน ทุน30 บาทมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยโอเค แจกัน โอ้โห เหลือ40ปั่น30ไปเลย หมดก็ให้มันหมดไป แต่มันไม่หมดอ่ะดีน้องๆก็มาดิครับอ๋อองุ่นมาอีกแล้ว5ช่อง60 บาทก็มาดิครับ อย่าให้พี่ได้ต่อทุนนะเฮ้ยเฮ้ย อย่าให้คนป่ามีปืนนะถ้ามีปืนแล้วโดนนะโรม่าโดนนะ45ไปเลยละกันจังหวะนี้ใส่ไปเลย ขออีกทีหนึ่งละกัน โอเค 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 baby โอเค มีต่อไหมมีองุ่นเคียวโฮต่อครับ จังหวะนี้สวยๆโล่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 แถว2โล่โล่โล่สวย จังหวะนี้ดาบต่ออย่างแน่นอนครับ อีโต้มาแน่นอน มาแล้วมีอะไรต่อไหมโล่แถว1องุ่นแถว2มีอะไรให้พี่ไหมมีโล่ขู่โล่จังหวะนี้เต็มช่องเต็มกระดานครับ450 บาท big win แน่นอนตอนนี้พร้อมเข้า free spin พร้อมเข้า free spin 10 ทีครับผมขออีกทีได้ไหมเรา free spin 20 ที ไม่ได้ไม่เป็นไรครับโอ้โหช็อตนี้สวยๆงามๆไป big win ที่675 บาทไปเลยทีเดียวเชียวครับผม จังหวะนี้เราก็ยาวไปต่อ free spin 40 10 ทีขออภัยครับ ลิ้นรัวเลย10 ทีเราจะได้ free spin หรือฟรีเกลือกันแน่ครับผมรอชมได้เลยครับ จังหวะนี้ โอ้โห อย่างงานก่อยดิลูกพ่อโอ้โห free spin เหมือนฟรีเกลือบ่นี่เฮ้ยเกินไป2โอ้โหจะให้พี่แค่670วะ เข้าฝากเข้า free spin นะเว้ยช็อตสวยๆอย่างเงี้ยเองอย่าทำ ใจเย็นใจเย็น โอ้โห free spin เหมือนฟรีเกลือจริงๆ2ทีสุดท้ายทีสุดท้ายว่าไง ทีสุดท้าย โอเคยังมีโล่มาครับผม องุ่นมีองุ่นเคียวโฮไหมยังมีแจกันอยู่ดาบช่อง2องุ่นเคียวโฮช่อง1ว่าไง ต่อช็อตให้พี่หน่อยเอามีดาบช่อง2อยู่ครับ องุ่นเคียวโฮ ว่าไงลูก ไม่มีไม่เป็นไรครับผมจังหวะนี้ทุน30 บาทครับแต่ big win มาที่765 บาทครับผมโอ้โห ช็อตสวยๆงามๆแบบนี้หาได้ที่ไหนบ้างครับผม โอเค เราไปต่อกันเลยครับไปต่อกันเลย ลด bet ก่อนลด bet ก่อนเอาไงดี คิดอยู่คิดอยู่ใจเย็นนะคนดู30ไปก่อนละกัน ก็มาเลยครับอ้าวโล่โอ้โหสวยครับแจกันแถวหนึ่งแถว แจกันแถวหนึ่งแถวหนึ่ง โอ้โหมีโล่มาอยู่ครับแจกันต่ออย่างแน่นอนครับจังหวะนี้จะเข้า free spin อีกหรือไม่ ต่อช็อตคอ combo มาสวยๆงามๆจังหวะนี้ขอดาบแถว2ได้หรือเปล่าเล่าขอดาบแถว2ได้เปล่าโอ้โหไม่ได้ครับสงสัยจะเข้าไปแล้ว สงสัยจะน่าจะพอละครับ ทุน30 บาทแตกมา900ก็โอเคนะก็พอนะใครจะอยู่ก็อยู่แต่ผมไม่อยู่แล้วครับพี่น้องสำหรับใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับผมมีรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะอย่าลืมเข้าไปสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บ